ไฮไลท์นะครับ ลุยฝนมาเมื่อคืนตี 2 <laughs> ปรากฏว่า <laughs> ผิดหวังนิดหน่อย ไม่มีหมอก เจอแต่น้ำเมื่อคืน
มีแต่น้อย
อาบน้ำตี 2มาถึง6 โมงเช้า 6 โมงเช้าก็มาถึงจุดไฮไลท์ของ
หรือว่าเขาลืม
ภูเก้าง้อม
หรือว่าเขาลืมโทรศัพท์ไปแล้ววะ
เดี๋ยวไปเอาไม้ ต่อกล้องก่อน เดี๋ยวถ่ายไอ้มุมโดรน ขี่ลงไปรอบนึง บรรยากาศเช้านี้ที่ ภูเก้าง้อม ปรากฏว่า มีหมอกนิดหน่อย ผิดหวังที่คาดไว้ว่าน่าจะเจอทะเลหมอก เช้านี้ก็ <laughs> เมื่อเช้านี้ตอนตี 5กว่าๆก็ มีหมอกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูบนภูหัวง่อม อุทยานแห่งชาติ ภูสวนทราย จากนี้ไปอีก10 กว่ากิโล มีจุดชมวิวอีก มาจากนครสวรรค์มาจากกรุงเทพ มาจากนครปฐมอุบลราชธานี เช้านี้ก็มารวมตัวกันที่ ภูเก้าง้อม 6 โมงเช้า 6 โมงเช้าวันอาทิตย์ ที่ 6 มิถุนายน 2564 บรรยากาศจุดชมวิวที่ ภูเก้าง้อม นาแห้ว จังหวัดเลย โอ้ยเหนื่อย